สวัสดีค่ะบัตดนี้นะคะวันที่21พฤิจิกายนนะคะพุทธศักราช2567นนะคะเป็นวันแรกของการสวดมนต์นะคะที่ข้าพเจ้านางกัญญรัตน์บัวศรีนะคะ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรละลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดสาธุเราจะมาเริ่มบทที่หนึ่งกันเลยนะคะ บทที่หนึ่งนะคะชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอัตตาคัชฉันตุเทวตาสาัทธรรมมุนิลาชัสสะสุนันตุสักข,ขโมขทังสักเคกาเมจะลูเปขิลิสิขะระตะเตจันตะลิเขวิมาเนทีเปลัเถจะคาเมตะรุวนะนคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขเตคุมมาจายันตุเทวาชะละทละวิสเมยักขะคันทัพระนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะระจะนังสาธโวเมสุนันตุธรรมะสาวากาโลอยัมภะทันตาธรรมะสาวนะ กะโลอายมพภะทันตาธรัรมมะสวะนกาโลอายมพภะทันตาค่ะบทที่สองนะคะบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านมาโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธะนมโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสะบทต่อไปนะคะเป็นบทสวดไตสรสารนคม พุทธังสารนังขฉามิทำมังสารนังขฉามิสังคังสารนังขฉามิทุติยมปิพุทธังสารนังขฉามิทุติยมปิทำมังสารนังขฉามิทุติยมปิสังคังสารนังขฉามิตติยมปิพุทธังสารนังขฉามิตติยมปิทำมังสารนังขฉามิตติยมปิสังคังสารนังขฉามิ บทที่4ี่นะคะบทสวดสัจจก,กิริยาคาถานัตถิเมสารานังอัญงพุทโธเมสารนังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเมหูตุสัพพานัตถิเมสารานังอัญธร,รมโมเมสารานังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเมหูตุสัพพานัตถิเมสารนังอัญงสังโคเมสารนังวัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทาบทที่5นะคะมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสะมยังพระวาสสเกสุวิหารติกับปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจะมเตหิพิกขุสเตหิสเพ,สพเหวะ อรหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภะควันตังทัสะนายะภิกขุสังคจะอัทโขจะตุนนังสุดทาวาสกายิกานังเทวานังเอตะทะหูสิ ยังโขภคะวาสเกสุวิหะระติกปิละวัตถุสมิงมหาวะเนมหาตาพิขุสังคเนสิทธิงปัญจมัตเตหิพิกุสเตหิสเพเ,เหวะอระรหันเตหิทัสะหิจะโลกธาตูหิเทะวะตาเยพุยเยนะสันนิปะต,ะตะตาโหนติพภคะวันตังทัส สายะพิขุสังคันจะยันนูนะมะยมปิเยนะพักวาเตนุปสังกับเมยยามะอุสังกับมิตวาพักวะโตสันติเกปเจกะคาถาพาเสยยามาติอัทะโขตาเทวตาเสยยตาปินามะพระละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปะสาเรยะ ปะสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตลาหิตาพคกวะโตปุริโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาพควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัดถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกา เทวตาพระควตโตสันติเกเอมังคาถังอภาสิมหาสะมะโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอตาคตัมหิอมังธรรมสะมันยังทักกิตาเยวะอปราชิตสังขันติอัทโคอปร,ราเทวตาพระควันโตสันติเกเอิมังคาถังอภาสิ ตัดระพิกโวสมาทะหังสุงจิตตังอัตโนอุชุก,กะมะกังสุสารถีวะเนตะนิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอทะโขอปราเทวตาภะคะวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหัตจ,จะมะเนชาเตจะรันติพุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสูสุนาคาติอัทโขอัปปาาเทวตาปะควันโตสันติเกอิบังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรารนางังคตาเสนาเตขมิสันติอปายะภูมิงปหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปาริปูเรสันติเตอทาโภพควาภิขูอามันเตเยภุเยนะพิกาเวทัสาสุโลกะทาตุสูเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาขะตังทัสนายะภิขุสังคันจะเยปิเต พิกเวอเฮสุงอตีตะมัทธานังอระหันโตสัมมาสัมพุธทธาเตสัมปิพัะเขาวันตานังเอตัปปะระมาเยวะเท е วตาสันนิปปติตาเอเหสุงเสยยะถาปิไมหังอัตตะหิเยปิเตภักขิเวพระวิสันติอนาคตามัทานังอระหันโตสัมมาสัมพุธทาพธทาเตสัมปิ พักวันตานังเอตะปาระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวัสสันติเสยยถาปิไมหังอาตระอาจิกขัสามิพิกขเวเทวกายนังนามิกิตตยิสสามิพิกขเวเทวกายนังนามานิเทลิสสามิพิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถะ สาธุก,กังมณะะสิกะโลธพาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิกขุภะวะพะควะโตปัจจะโสสูงพะควะเตเอตะทะโวจะสิโลกะมะนุกัสสามิยัตถุปุมมาตะัสสิตาเยสิตาคิริคับปะพังปะหิตตตา สมาติตาปะถูสีหาวะสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนาอาธาตามณนาสาพุทธาวิปปสันะมะนาวิลาเพยโยปัจจสเตยัตตวาวเนกาปิละวัถเวตโตอามันตะยิสัทธาสะกะ สาวเสาะเกสารเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตบปะมะกะรุงสุต,ตวาพุทธะสาสะนังเตสัมปาตุระหุงยานังอามานุสสานะทัสนังอัปเปเกสัตตมัตทักขุงสหัสสังอาาัถะสัตตลิงสะตงังเอเก,ส,ส,เอเกสหัสสานาง อมนุษาานมัสทะสุงอเปเกนันตมัตทะขุงทิสาสภผพุตาพุตาอะหุงตันจะสัพพังอภินยายะวะวะกิตวาจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสาว,วะเกสารเนละเตเทวะกายาอภิกันตาเตวิชานาถะ พิกขโวเยโวหังกิตติยิสามิคิลาหิอนุปปพโสสัตสตะสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิลวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวัณนวันโตยะสัตสิโนโมทมานา อภิกามุงพิกูนางสมิติงมะนางชะสะหัสสาเหมมววตายักขานานัตตะวันนิโยอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสีโนโมทมานาอภิกามุงพิกูนางสมิติงมะนางอิจเจโสละสหะสะัสสายักขานานัตตะวันนิโนอิทธิมันโต ชุติมันโตวัณณวันโตยัสสิสีโนโมทามานังอภิกามุงพิกขูนังสมิติงมะนังเวสามิตาปัจจตสตายักขานานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันณวันโตยัสสิสีโนโมทามานังอภิกามุงพิกขูนังสมิติงมะนังภุมพิโรลาชคะหิโกเว ลับลัสะนิเวสนังเพยโยนังสัตหังฮัสสังยักขานาังปาริยุปาริลุปาสติกุมพิโลลาชะค่ะหิโกสัปปาคะสมิตติงวานังปุริมันจัทิสังราชาทัตตาลิโถปัสสาสติคันทภานังอาชิปติมหาราชายสัสสศิโสปุตตาปิตัสสะ พระหะโวอินทนามามหัพระลาอิทิมันโตชุติมันโตวน,นวันโตยะศิสิโนโมธมามนาอาภิกามุงพิกขูนางสาม,มิติงมะนงางทักขินันจะที่สังราชาวิรุโหตับปสสัสสาสาติกุมพันธานังอาทิปติมหาราชายะสส,สีโสปุตตาปิสัตตะ พระห่าวอินทะนามามหาปลาภาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยัสสศิโนโมอทามา,าอาภิกามูมพิกูนังสมิตติวานังปัจฉิม,มัจจะชิสิงราชาวิรูปโขปัสสาสาตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิปุตตาปิตตะพระห่าวอินทะนามา พระหัปพระลาอิทธิมันโตชุติมันโตวะนันวันโตยัสสสิโนโมธมานาพิกามุงพิขูนังสาม,มิติงมนังอุตตราจาัจจะทิสังราชากุเวโลตัปปาตับปะสาสติยักขานั่งอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตสัสะพักขะโวอินทะมานา อินทะนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโนโมทามา,าอาภิกามุงพิขูนังสามิติงวะนังปุรามิธิลังทาลาละัทโถทักขิเนนะวิรุธากโกปัชิิเมนะวิรูปโขกุเวโลอุทธกังทิสัง จตาโลเตมหาราชาสัมันตาจตุโลทิสาทันทันละมานาอัททิงสุวเนกาปิละวัฒเวเตสังมานาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสถามายากุเกเวเก,เก,เกตุวิวตูนจะวิตโตสหะ จันทโนกามเสษโถจะกินนุมันตุนิมันตุจัปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสูตโตจะมาตาลิจิตตะเสโนจะคันทับโพนาโลราชาชโนสัโพโภอาคูปัญจะสิโขเจวะติมพโลสุริยะวัชาสาเอเตจันเยจะราชาโน คันทัพพาสหะลาชุพิโมทมานาอาภิกามุงพิกขูนั่งสมิติงว่าน่งอาถาสูนาภสษานาคาเวสาลาตะหาตะตัชฉะกะกัมพรสัสสตราอาคูปายาคาสหะยาติพิยามุนาทัตตารัทธา จะอาคูอาคายัสสีโนเอราวะโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวะนังเยนาคาราเชสาฮัสาหารันติทิพพาทิพชาปักขิวิสุทธาจาักขูเวหาสยาเตวะณะมัชะปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันทานาครา,าชาวมาสี สุปันนโตเขมามะกาศีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปปัชหายันตานาคาสุปัน,นาสารณะมะกังสุพุทธังชิตตาวิชิรหัตเถนะสมุธังอสุราสิตาพาตโลวาสะสวัสเสเตอิทธิมันโจโยสัสิสิโน การกัญชามหาพิสมาอุสาอัสุราทานะเวขสาเวปจิตตีสุจิตตีจะปะหาราโท